นี่ยังมาซื้อเปิ้ล
มาซื้อ
ได้กินกินฟรีเปิ้ลน่ะ
ก็คือพอว่าบัดเดียวเนี่ยร้านมีสองข้างทาง ถ้าเขาซื้อเขาเสี่ยงสตางค์ไปได้เขาแวะจิมไปเขาจิมได้กู้ร้านไงลุงชัยไปถึงบ้านเขาหายอยากพอดีอ่ะลุงชัยยังมาแง่วเชื่อไอ้เต็มกะไอ้เต็มเนี่ย
ชี้นั่นแล้ว เปิ้ลค้าเปิ้ลขาย
ความลวกร้อนตายว่ะสิบ
ลวกกะ
อ่าระหว่างทางนะครับ โอ้ตอนปิกเชียงใหม่บ้านเฮา มีร้านเงาะขายสองข้างทางนักขนาด นะครับอันนี้เป็นของว่าบ้านอย่างครับ แม่ทลาย นะครับอันนี้ผมรู้ได้เลยว่าสาเหตุที่รจนาเปิ้ลเลือกเงาะ ก็คือว่าทุเรียนมันแพงครับก็เลยต้องซื้อเงาะ อันนี้มีให้จิมได้ก็ครับแต่ จิมได้ครับ จิมเลยจิม
แล้วกินกับเปลือกแห้งเนี่ย
อืม อืม
ไป
จิมพอ
เอาเลย ให้เคี้ยวไปได้มีพอเคี้ยวมาเลยกะ
แล้วหาเกลียวยิงเนาะหาเกลียวเกลียวยิงก่อนเนาะ
บ่ต้อง บ่ต้อง
อ๋อชอบมีแบบต้นมันโดยมาพอต้น อันนี้ต้นลำไยแม่นเหรอ
น้ำไงห้าอย่าง
ต้นหยัง
เมื่อเขียนติดป้ายตั้งเงื้องเนี่ย
อ๋อต้นเงาะ
เออ
อันนี้เงาะโรงเรียนอันนี้ไปปลูกตามบ้านเราไปได้เนอะ
เนี่ย
มันได้หักเลียดอะ ใหญ่จ้าต้องปลูกในโรงเรียนใหญ่เว้ยก่อนปลูกได้กินแล้วถ้าปลูกในโรงเรียนน่ะ ก็เพิ่งเขียนที่เนี่ยเงาะโรงเรียนเนี่ย
เออ เออ
พวกเจอปลูกที่บ้านเหรอ ไม่ก็
ชื่อเปิ้ลมาได้
อะไรอย่างเหรอ
เงาะโรงเรียนชื่อมันมาได้
อ๋อชื่อมันมาได้อะเอาลองถามเปิ้ลก่อน
เออไปปลูกห้าอย่าง
ถามเปิ้ลเอิญถามเปิ้ลต้นเท่าไหร่มา อันนี้ต้องเหมาละต้องซื้อละเอา
ต้นเท่าไหร่ครับ แปดสิบห้า
แปดสิบห้า ถ้าหอเอานักเนี่ย ลดได้ก่อนลองถามเปิ้ลนะถ้าหอเอานักเนี่ย
ถ้าเอานักลดได้ครับ ได้อยู่เนาะ
ลดได้อ่ะ เด้งพอ แปดสิบห้า นี่ถามเปิ้ลเอาเกิงต้นได้ไหนเกิงเดียวพอหอไปชำเอาคนเดียวได้ไว้สตางค์
ห้ากี่อย่าง
อ๋อ
ครึ่งต้นห้าอย่าง มันไม่มีที่ไหน
โอ้เอาไปปลูกอะเกิงต้นเอาไปชำคนเดียวมันก็ได้ไว้สตางค์อะถามเปิ้ลเกิงต้นได้ไหนถามเปิ้ล
เดี๋ยวหาว่ายิงโดนตีนเปิ้ลละ มีที่ไหนกึ่งต้น
อ้าวอ้าวบัตรซื้อเกิงต้นกันได้เอา บัดเดี๋ยวนี้เปิ้ลขายต้นแปดสิบห้ามาบ่
เออ
ต่อคือผมกำหกต้นร้อยได้ก็เอามาได้ก็เบาเขาไม่ต้องไปง้อเขาซื้อของเขาไม่ต้องไปง้อเปิ้ลเขาต่อเปิ้ลเขามีหน้าที่ต่ออย่างเดียว
ห้าร้อยเอาบาท
นี่อย่าง
เปิ้ลตึงมาขายจริงหกต้นร้อย
เออ
เปิ้ลขายต้นแปดสิบห้า
แล้วก็เพื่อกันมาข้ามมันมืดล่ะ
เดี๋ยวหาว่าจริงโดนตีนเจ้าของร้านเนี่ย
อ้าว
หกต้นร้อยห้าอย่าง ก้าต้นเดียวก็แปดสิบห้าแล้ว
ปะเอากระเป๋า บ่ได้กระเป๋า
เอ้ย
ต่ออย่างเดียว มาด้วยเสมหายห่วง
อืม แล้วคิงจิมเงาะเปิ้ลเนี่ยแล้วคิงยังมาซื้อ
ลดราคา มันมาโดนกันมันไปได้ซื้อไงเราก็จิ้มไปอ่ะป้าปิ๊ก ปะโอ้
โอ้ไอ้ควาย
บะบะบะโอนี่ขายไงครับ บะโอถูกป่ะถูกบ่นะแก่นเก้าบาทจริงเหรอบ้านเราไปซื้อได้อะ
เก้าบาทห้าเนี่ยหกสิบบาท
ลดได้เหรอครับบะโอ อ๋อต่อเพื่อคำแกนเก้าบาทนะถ้าได้เก้าบาทก็อย่าเอาถ้าไม่ได้เก้าบาทมันต้องซื้อ
เดี๋ยวห้าว่าขิงออกร้านมาตันละ
เอาเหรอ
เปิ้นขายแกนหกสิบ มาแกนเก้าบาทห้าเนี่ย
เอาก็ไปร้านอื่นกะเปิ้นมาขายเขาก็มาซื้ออะจิ้มไปอ่ะอันนี้จิ้มได้ตลอดอย่าครับ
แล้วคิงกินติ๊กๆแล้วคิงมาซื้อเปิ้น
ขอโบ๊ะบอกโอ้ผมจิ้มได้ก่อน
ไอ้ ตีนหวดมาเลย จีเมาจีเมาแล้วมาซื้อเปิ้น
ทิ้งมาจะแหงใจเพื่อตีฮะได้ยัง
ทีมันง่าวอ่ะเปิ้นกาเปิ้นขายอ่ะจีเมาจีเมาอ่ะ นี่เยี่ยมมาซื้อ
เดี๋ยวผมขอจิ้ม ขอไปจิ้มแหมสักหน่อยได้ก่อนถ้าผมขึ้นจะได้เดี๋ยวผมมาซื้อเนาะ เดี๋ยวขอจิ้มเบอร์ ป่ะเอาไปจิ้มบนรถ ป่ะไป ถ้าขึ้นใจได้เขาเขาก็มาซื้ออ่ะ อันนี้มันเงาะมันจะหมดฤดูเมื่อไหร่ครับ แหมสองสามเดือนเขาขึ้นใจได้มันลำมันหวานเราปิ๊กมาซื้อกับป่ะ
ควาย อย่ามาเง่า เปิ้นกาเปิ้นขาย เฮียมาซื้อเปิ้ล
มาซื้อ
ได้คิงกินฟรีเปิ้ลน่ะ
ก็คือพอว่าบัดเดียวเนี่ยร้านมีสองข้างต่าง ถ้าเขาซื้อเขาเสี่ยงสตางค์ไปได้เขาแวะจิมไปเขาจิมได้กู้ร้านไงลุงชัยไปถึงบ้านเขาหายอยากพอดีอ่ะลุงชัยยังมาแง่วเชื่อไอ้เต็มกะไอ้เต็มเนี่ย
ทิ้งนั่นแล้ว เปิ้นกาเปิ้นขาย
ความลวกร้อนตายว่ะไอ้เสม
ลวกกะเง่า
อ้าวแง่ว
ทิ้งนั่นมันเง่า
เออ แล้วมาว่าผมอย่างไรบอก
เปิ้นกาเปิ้นขายได้คิงเปียเปิ้นไปกินมาได้มาได้เนี่ย
จิมเปิ้ลเดี๋ยวจิมอ่ะ
จิ้มแห่ยังยิงจิ้มกี่แก่แล้วโอ้รำคาญจริง
โอ้โทษทีพอเจ้าเนี่ยเอาปิ๊กฮื้อไปจิมแถวบ้านบ่ทีพอยี่หันฝีมือเสมล่ะ <laughs> อร่อยไป อืม